พี่ๆเดี๋ยวออมจะเดินไปเรื่อยๆเลยดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวออมจะกลับมาช่วงเย็นอีกทีหนึ่งที่นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย ใครใครอะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสตาร์แอมแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะทุกคน วันนี้หนูเข้ามาในป่าเหมือนเดิมเลยนะคะเช่นเคยแต่ว่าที่วันนี้เนี่ยจะมาเอ่อ ดูพื้นที่เฉยๆกับพี่ๆไม่ได้เข้าไปหาใครเนาะ ออมเนี่ยเดินเข้ามาในเส้นทางอ่าป่าของท่านลุงท้าวนะพี่ๆแต่หนูไม่แน่ใจว่าท่านกลับมาหรือยังนะคะท่านไปป่าที่อื่นอยู่เพราะว่าป่าที่ท่านอยู่เนี่ยน้ำมันท่วมแต่ตอนนี้ปริมาณน้ำฝนลดลงแล้วฝนไม่ตกแล้วหนูคาดว่าน้ำก็น่าจะลดลงก็เป็นอย่างที่คิดนะคะทุกคนน้ำลดลงแต่ว่าแถบฝั่งนู้นก็ ทยอยลดลงเหมือนกันเราจะพา พี เอฟ ซี ไปดู นะจริงๆหนูจะข้ามมาตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ามัน น้ำมันท่วมนะพี่ นี่ เนี่ยเป็นทางน้ำเลยทางตัดตอนนี้ทางเข้า ก็สามารถเข้าได้แล้ว น้ำน้อยลง เดี๋ยวหนูจะเข้าไปทางด้านในนะคะพี่ๆไปดูกันว่า น้ำเนี่ยน้ำมันไหลอย่างนี้เลย มาเป็นทางอย่างนี้เลยนะพี่ๆนู่นฝั่งนั้นนู้นรัดกันฝั่งนั้นนู้นแล้วก็เส้นข้างหลังนู้นอีก หลายเส้นมากก็เลยทำให้จุดที่ท่านอยู่อ่ะเป็นอยู่ศูนย์กลางระหว่างน้ำน้ำซ้ายน้ำขวา ไหลรวมมาชนกันก็ท่านก็เลย น้ำท่วมตรงต้นไม้ที่ท่านอยู่นั่นเองนะคะพี่ๆจะบอกว่าวันนี้เข้ามาเนี่ยจะมาดูเฉยๆว่าปริมาณน้ำลดลงบ้างหรือยัง เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อ๋อมจะเดินทางเอาผ้าขาวมาถวายให้กับท่านลุงท้าวที่อ๋อมไม่ได้พกมาวันนี้เพราะว่าอ๋อมเกรงว่าถ้าน้ำมันยังไม่ไม่ลดเนี่ยอ๋อมก็ อ๋อมก็จะถือมาแล้วมันจะลำบากเนี่ยเพราะอ๋อมต้องเดินข้ามหลายอย่างเนาะผ้าขาวด้วยเป็นผ้าคลุมนะคะที่ พี เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ ก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะที่ร่วมแบบบริจาคมาแล้วก็เอามาให้กับ ถวายให้กับผู้ทรงศีลผู้ศักดิ์สิทธิ์ในป่ารวมถึง คนลับแลแล้วก็คนป่านะคะอ๋อมได้แบ่งให้ลุงสมหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งมาสิบผืนเนาะหนูจะกระจายกระจายไปเนาะ เอ่อจะบอกว่า เอ่ออะไรนะ นึกไม่ออกอ๋อ ก็คือ วันนี้หนูเดินทางมาหนูมาคนเดียวนะพี่พี่หนูก็ไม่กล้าไปลึกเพราะว่าหนูกลัวน้ำ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้หนูจะพา พี เอฟ ซี เข้าไปดูกันก็ฝาก พี เอฟ ซี แวะมาเป็นกำลังใจให้หนูก่อนจะรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญใครอยาก support แนะนำไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่าจะอุดหนุนสินค้าของหนูนะคะ เป็นกล้วยม้วนอบน้ำผึ้งนะคะ ถุงละ ห้าสิบบาท สี่ถุงส่งฟรีนะคะ ทุกคนกรอบหอมหวานอร่อย สามารถทักเข้ามาซื้อขายกันได้นะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลราคากันก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นผ้ายันพ่อปู่ผ้ายันท่านลุงท้าวก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ทุกคนแต่เหลือไม่เยอะเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ออมได้แบ่งบริจาคแบ่งทำบุญไป จำนวนหนึ่งด้วยนะคะ มี พี เอฟ ซี ขอสอบถามกันเข้ามาลดราคานู่นนี่นั่นอะไรได้ไหมหนูต้องขอแจ้งชี้แจงไว้ตรงนี้เลยว่าได้ได้ทั้งหมดค่ะอ่าแล้วแต่ พี พี เอฟ ซี จะศรัทธานะคะ แล้วแต่ศรัทธานะคะ จะให้กี่บาทก็ได้ ขอแค่ให้หนูได้ทุนคืนแค่นั้นนะคะ หมายถึงว่าจะซื้อผืนละ สองร้อย สามร้อย อะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาสอบถามหนูขอในจำนวนปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็สมควรนะพี่ๆแบบว่าใครมีลูกมีหลานอยากซื้อเผื่ออย่างเงี้ยจะ แต่จะให้หนูลดเยอะๆอะไรแบบเนี้ยหนูก็อาจจะไม่ได้เนาะเพราะว่า มือคนอื่นๆเขาก็อยากได้เหมือนกันเนาะบางคนเขาซื้อไปจำนวนราคาเต็มตั้งแต่แรกเนาะเขาก็จะมาเสียดายทีหลังว่าหนูเพิ่งมาลดราคาอะไรแบบเนี้ยเนาะ หนูที่หนูต้องลดราคาเพราะเพราะอะไรหนูไม่ได้ หนูไม่ได้ว่าแบบอยากให้ปล่อยให้มันหมดอะไรอย่างนี้หรอกเพียงแค่หนูอยากบางคนเขาอยากได้จริงๆเขาอยากได้เร็วๆเขาอยากได้เลยเนาะเขาอยากได้เป็นที่พึ่งทางใจหนูก็อยากจะให้เขาได้รับเร็วๆหนูก็เลยตัดสินเพราะบางคนเขาไม่มีตังค์เนาะพี่ๆหนูก็เลยคิดว่าถ้าเขาได้รับในในจำนวนที่เขาซื้อไว้เช่าบูชาไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะหนูไม่อยากให้ใครแบบต้องมากดดันต้องมาเก็บเงินซื้ออะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าใครไม่มีจริงๆหาไม่ได้ต้องรอเงินออกต้องรอคนเอ่อเงินชะลงชลาออกเนี่ยไม่ต้องนะคะทักเข้ามาถามหนูได้เลยหนูให้ฟรีๆเนาะ แล้วก็จะบอกว่าเอ่อเงินส่วนที่หนูรอบสุดท้ายล่าสุดเนี่ยเนาะตอนแรกหนูว่าจะเอาไปสมทบกับวัดที่หนูเอาไป ทำบุญเนาะในรอบแรกหนูเอาไปทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ ก็ประมาณ สองหมื่นกว่าบาทเนาะพี่ๆ สองหมื่นกว่าบาทเนี่ยหนูเอาไปให้ให้ที่วัดแล้วแล้วก็ในส่วนที่เหลือหนูต้องขออนุญาตเนาะหนูได้นำเงินเนี่ยไปร่วมสมทบทุนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะคะพอดีที่บ้านหนูที่ทำโรงงานเสื้อผ้าเนี่ยได้ได้ร่วมได้รับบริจาค เฉพาะของญาติญาติพี่น้องตัวเองเนาะก็คือ หนูก็เลยนำเงินส่วนนี้ทั้งหมดนะคะพี่ๆต้องย้ำว่าทั้งหมดที่หนู เอาผ้ายันปล่อยเช่า พี เอฟ ซี เนี่ยไปซื้อของซื้ออ่าไฟแช็กซื้อเทียนซื้อน้ำขนมแล้วก็ข้าวสาร หลายอย่างเลยนะคะพี่ๆก็เข้าไปดูหน้าหน้าช่องหนูได้นะคะบินหนูมีบินแล้วก็มีรูปนะคะพี่ๆสามารถเข้าไปดูได้ว่า เราได้ซื้อไปให้ทาง ทางผู้ประสบภัยจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมอุดหนุนผ้ายันหนูมาเพราะว่า หนูรู้สึกว่าเงินหนูที่ได้มาเนี่ยเกิดประโยชน์มากๆได้เอาไปร่วมทำบุญให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกทีหนึ่งนะคะ หนูเพิ่งอ่าร่วมทำบุญไปเมื่อวันเมื่อวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ เมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆหนูเพิ่งไปซื้อของมาวันที่ยี่สิบสี่ ก็ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะตอนนี้ถ้าใครอยากอุดหนุนผ้าพ่อปู่เนี่ยหนูจะทำขึ้นมาเพิ่ม แค่เฉพาะอาทิตย์นี้เท่านั้นเฉพาะอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะทุกคนวันนี้วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยไม่เกินวันอาทิตย์นะ หนูจะทำเพิ่มภายในวันอาทิตย์ ใครที่อยากร่วมสนับสนุนอ่า ปัจจัย ปัจจัยน้ำท่วมเนาะหนูไม่รับเป็นเงินสดนะคะพี่ๆไม่รับเป็นเงินสดนะคะจะรับแค่ของของเท่านั้นนะของกินของใช้เนาะอ่าทักมาสอบถามหนูได้เดี๋ยวหนูจะให้พิกัด จุดที่หนูไปส่งของนะคะอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์นะคะโรงงานที่ผลิตเสื้อ ของน้าของอานะคะ ตอนนี้คือเปิดรับของบริจาค เพื่อที่จะเอาไปที่หาดใหญ่เนาะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะพี่เป็นคนไทยด้วยกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนผ้ายันหนูหนูรู้สึกว่า ดีใจที่ได้บุญใหญ่ครั้งนี้เพราะว่าการทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคือได้บุญอันสูงสุดมากๆแบบ นอกจากเราจะแบบทำบุญกับพระกับเจ้ากับผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแต่การที่เราทำบุญร่วม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะมันเป็นบุญใหญ่มากๆเลยพี่ขอแบ่งบุญนี้ให้กับพี่ พี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ไประหว่างเดินทางผมก็จะ พูดไปด้วยแล้วก็เล่าเหตุการณ์หลายๆอย่างให้พี่ พี เอฟ ซี ฟังไปด้วยแล้วกันเนาะไป ได้เข้ามายังจุดอุโมงค์แล้วเนาะพี่ๆน้ำเพิ่งลดแห้งไปเลยเห็นพี่ๆเห็นรอยเท้าคนไหมนี่เป็นรอยเท้าคนรอยเท้าสัตว์ เนี่ยมันจะบุ๋มลงไปอย่างนี้เลยเพราะว่าพื้นมันเพิ่ง มันเพิ่งน้ำมันเพิ่งลดหรอเนาะพี่ๆน้ำมันเพิ่งลดไป นี่แหละใครอยู่ใกล้ป่าก็ต้องระวังเลยทุกคนดูจากต้นไม้เนี่ย น้ำมันจะมันจะเพิ่งลดต้นไม้ก็เพิ่งแห้งไป ก็ส่งกำลังใจไปให้ พี่น้องชาว ภาคใต้นะพี่ๆ ในเขตที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือ ก็พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่อ่าต้องอ่าได้รับความเดือดร้อนนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ทางภาคใต้หาดใหญ่สงขลาเนี่ย ทักเข้ามาหาหนูได้นะคะพี่ๆหนูเดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวหนูจะติดต่อ ทางจุดที่หนูไปบริจาคของอะเนาะให้ทักเข้ามา พูดคุยกับหนูได้นะคะว่าต้องการความช่วยเหลือทางด้านไหนนะคะ หรือใครที่ เกิดปัญหาอะไรด่วนๆอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วก็ พี่ พี เอฟ ซี คนไหนที่สามารถช่วยเหลือกันได้เนี่ยให้ไปตามอ่านคอมเมนต์นั้นๆนะคะ เพื่อช่วยเหลือ เพื่อนอีกแรงนะ ก็ไหนๆเราก็ทำสื่อเนาะพี่ๆทำ YouTube ทำสื่อออนไลน์ที่ทำให้ผู้คนรู้จักเรา อย่างน้อยๆเนี่ยหนูสามารถใช้สื่อนี้เนี่ยได้ชี้แจงแจ้งให้กับคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนให้ได้รับ ความช่วยเหลือได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใคร อยากช่วยเหลือใครใครต้องการความช่วยเหลือคอมเมนต์บอกได้ทักมาได้พูดคุยกับหนูได้นะคะ อะไรที่หนูพอช่วยได้หนูก็จะช่วยนะคะ คนดูมันน้ำมันเพิ่งเปียกแฉะไปเลย เมื่อกี้เดินไปเลยเห็นไหมน้ำฝั่งโน้นกับ ยังเป็นแอ่งอยู่นะพี่ยังไม่ลดฝั่งโน้น ฝั่งนี้ยังเดินได้แต่หนูไม่แน่ใจว่าหนูจะข้ามตรงนั้นข้างหน้าได้หรือเปล่า แต่ท่านน่าจะไม่อยู่นะพี่ๆหนูไม่ได้พกอะไรติดตัวมาเพราะว่า หนูจะมาดูลาดเลาเฉยหนูอาจจะเดินไม่ถึงจุดที่ท่านอยู่ นี่ อีกไกลละ เป็นแอ่งน้ำอย่างนี้เลยนะ จะเดินข้ามไปได้ไหมเนาะ รู้สึกว่า อืมออกมาปล่อยบูชาผ้ายันได้ถูกต้องตามเวลามากๆเลยอะแบบ มาเกิดแบบว่าเหตุการณ์ น้ำท่วมพอดีเนาะได้ช่วยได้เอาเงินส่วนเนี้ยที่ว่าค่าเช่าบูชาหกผืนละหกร้อยแปดสิบบาทเนี่ยไปช่วยคนได้อีก นะพี่ๆเพราะฉะนั้นแล้วคนไหนที่บอกว่า ขอลดราคาอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอลดราคาหนูก็ลดให้ได้นะคะแต่ว่าเงินที่เอามาให้หนูเนี่ยหนูก็เอาไปทำบุญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะซื้อมากซื้อน้อยก็ได้บุญเหมือนกันเนาะพี่ๆดีใจที่ทุกคนได้ร่วมด้วยช่วยกัน ก่อนหน้านี้มี พี เอฟ ซี อุ๊ยทุกคน หนูเหลือบไปเห็นอะไรไม่รู้ ไกลมากแป๊บนึงนะ อะไรอ่ะ ขอนไม้เหรอ แล้วทำไมโผล่โผล่อย่างนั้น อุ๊ย ตัวอะไรหรือเปล่า ที่หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวอะไรหรือเปล่า หรือว่าไม้เหรอ ไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ได้กว่านี้แล้วนะ เนี่ยพี่ๆดูต้นมงต้นไม้เนี่ยล้มหมดเลยนะ ดูสิ โดนน้ำพัดดูสิพี่ๆลากออกหมดเลย อ๋อหนูจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผ้ายันพ่อปู่และท่านลุงท้าวให้พี่ เอฟ ซี ฟังเนาะ อ่าลุงสมหมายได้เล่าให้หนูฟังว่า ลุงสมหมายเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปป่าเนี่ย ลุงอาจจะเจอกับสิ่งไม่ดีตลอดเลยแต่ลุงก็จะมักจะเอาตัวรอดได้เสมอไม่ว่าจะกับเหตุการณ์อะไรลุงอยู่ป่ามานานลุงก็จะรู้จักทางหนีทีไล่เนาะพี่ๆ ลุงก็จะรู้จักการเอาตัวรอด แต่ลุงบอกว่าตั้งแต่ลุงอ่ะ ได้ผ้ายันออกไปเนี่ย ลุงรู้สึกว่าลุงแทบไม่เจอกับสิ่งที่ไม่ดีเลย เสือสิงห์กระทิงป่าไม่เคยเข้าใกล้ลุงเลยลุงบอกถึงจะเจอแต่ไม่เคยเข้าใกล้มีแต่เดินหนีลุงบอกอย่างนี้นะ ลุงว่าลุงรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจคือมีไว้แล้วอุ่นใจอ่ะจากอันตรายเนาะในป่า ก็มีอีกหนึ่งเคสนะคะพี่ๆ ขอพรจากผ้ายัน ทุกคนขอเลยนะทุกคนอยากต้องการให้ท่าน ช่วยในเรื่องอะไรขอเป็นเรื่องที่มันเป็นไปได้ ได้ง่ายๆนะไม่ใช่ว่าขออะไรที่มันเวอร์วังแบบ เป็นไปได้ยากขอให้หายตัวได้อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆหมายถึงที่หนูจะกำลังจะสื่อเนี่ยคือขอให้ได้ง่ายๆเลยคือมีพี่ซีท่านหนึ่งโทรมาเล่าให้หนูฟังเกี่ยวกับ ผึ้งเนาะ คุณแม่ซีท่านนี้อยากได้รังผึ้ง อยากได้รังผึ้งแต่ว่าไม่ได้จะเอาน้ำผึ้งนะจะเอารังเฉยๆคุณแม่เขาขอว่าอย่าให้ผึ้งแบบต่อยเขาอะเนาะ ขอให้ไปเอาได้ง่ายๆพอแม่เขาเอามือเอื้อมไปหยิบแค่นั้นแหละ ผึ้งบินหนีไปเลยแบบเขาบอกว่าเขาตกใจแล้วก็เกิดอัศจรรย์มากๆเนาะขอทุกพ่อปู่ว่าขอพ่อปู่เนาะ บางคนก็บอกว่าเอาเอาผ้ายันพ่อปู่ไปแล้วก็ขอพร บอกว่าขอให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยไปถึง ราบรื่นได้รับทรัพย์นู่นนี่นั่นหลายอย่างเลย หนูรู้สึกว่าตกใจมากหนูอยากเอา อยากแบบ อยากให้ทุกคนที่ได้รับผ้ายันไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นที่มันอัศจรรย์อะสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะว่า มันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะอยากให้เล่าพิมพ์มายาวๆเลยเดี๋ยวหนูเข้าไปอ่านหนูจะ เอามาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันให้กับคนที่เขา เขาที่คนที่เขาแบบ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาจริงๆอยากให้เขาแบบยังยังมีความหวังอะเนาะกับพ่อปู่อย่าเพิ่งถอดใจนะยังไงพ่อปู่ท่านช่วยทุกคนเมตตาทุกคนอยู่แล้ว นี่ดู น้ำลดแล้ว อากาศดีมากเย็น ตอนแรกว่าเดินไปเดินมาจะไม่ถึงจุดที่ท่านอยู่นะพี่ๆแห้งแล้ว แต่ยังเปียกนะฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะพี่ๆสองอาทิตย์ได้ละฝนไม่ตกนะแต่ดินเนี่ยยังเปียกเลยเปียกแบบชื้นยังมีแอ่งน้ำอยู่ นี่จุดที่ท่านอยู่น้ำลดแล้วแห้งละ ไม่รู้ว่าท่านอยู่หรือเปล่านะวันนี้ถ้าท่านอยู่วันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายหนูออกไปรอข้างนอกให้พี่แฝดเล็กเอา เอาผ้าขาวมาส่งที่นี่นะ เฮ้ย เหมือนรู้สึกได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ แบบอืมอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเสียงดังมาจากด้านฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราจะซุ่มดูก่อนนะ มันเพิ่งสังเกตไม่เห็นนะ เป็นรอยเท้าสัตว์นะ เต็มเลย ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรเก้งกวางอะไรหรือเปล่า เป็นรอยเท้าสัตว์นะไม่ใช่รอยเท้าคนนะอยู่บริเวณจุดที่ท่านอยู่ พี่ๆเดี๋ยวอำจะเดินไปเรื่อยๆเลยดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวอำจะกลับมาช่วงเย็นอีกทีหนึ่งที่นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย ใครใครอะ
ลูกศิษย์รองเท้าไง จำไม่ได้เหรอ
จำจำไม่ได้จำไม่ได้
ลูกศิษย์รองเท้า
เป็นลูกศิษย์ลุงเท้าเหรอ แล้วมาอยู่อะไรที่นี่
แอบแอบเห็นนานแล้วแอบ
แอบ
แอบอยู่ใช่
แอบทำไม
กลัวเป็นคนไม่ดี
อ๋อเราเราเป็นคนดีแป๊บนึงนะชัวร์ไหมเนี่ย
ใช่ลูกศิษย์รองเท้า
แล้วไปยืนอะไรตรงนั้นท่านลุงเท้าอยู่หรือเปล่า
ท่านไปทำสมาธิ ที่ป่าชายแดน
ไปทำสมาธิ
กับอีกสองวันจะกลับมา อีกสองวัน
แล้วนี่อยู่กับท่านลุงเท้านานหรือยังอ่ะ
หลายสิบปีแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่เป็นอะไรไม่ทำอะไรไม่ต้องกลัว
เป็นคนเหรอ
ข้าเป็นคนสิ
เป็นเป็นคนที่แบบ
คนป่าคนป่า
อ๋อถ้าลุงเท้าให้มาอยู่นี่เหรอ
มาน้ำน้ำลงมาทำความสะอาด
ฮะ
น้ำลดมาทำความสะอาด
อ๋อน้ำลดก็เลยมาทำความสะอาด
มาทำความสะอาดที่นี่น้ำลดแล้ว
ถ้าลุงเท้าให้มาเหรอ
แล้วเจ้าจะไปไหน
มามาดูเฉยๆว่าน้ำลดหรือยัง
รองเท้าให้ข้าดูแลที่นี่
เคยเห็นเคยเห็นเราด้วยเหรออันนี้อายุเท่าไหร่คะ จำ
ไม่ไม่ข้าไม่ไม่ไม่รู้ข้าไม่รู้
ไม่รู้
ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้อายุข้า
ไม่รู้อายุนะเดี๋ยว เรียกน้าแล้วกันเนาะ
อีก อีกสองวันลุงเท้าจะกลับ
โอเคเดี๋ยวอีกสองวันมาก็ได้ อีกสองวันมานะ
ลุงเท้าทำสมาธิกับ ปู่ต้นไทร
ฮะใช่เหรอ
ใช่ตอนนี้ลุงเท้าให้ข้ามา ดูความสะอาดที่นี่
แล้วรู้จักปู่ต้นไทรด้วยเหรอ
รู้สิข้าไปกับท่านเท้า
ขอถามว่า
ฝึกวิชากับท่านเท้า
อ๋อ
หลายครั้งหลายครา
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ตามมา
เอ่อเปิดผมให้ดูเปิดหน้าให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่เจ้าจะมาขอความนี้กับข้าไม่ได้
เออเออใจเย็นๆแค่แค่ขอ แค่ถามเฉยๆว่าทำไมเปิดไม่ได้
สิไม่ขัด พวกเราจะไม่ทำแบบนี้เสียมารยาท
เสียมารยาท
ไม่
อ๋อขอโทษนะเราไม่รู้เราแค่อยากรู้เฉยๆว่าทำไมเปิดหน้าไม่ได้
ไม่เปิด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 
โอเคไม่เป็นไรไม่เปิดก็ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว
อีกสองวันท่านเท้ากลับมาเจ้าคอยมาหา
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาข้าทำความสะอาดตรงนี้ก่อน
ได้ได้ได้
ท่านเท้ามาเดี๋ยวท่านจะดูข้า
ได้ได้ได้ เดี๋ยวสองวันเจอกันนะ
อืม
แล้วทำไมไม่เห็นออกมากับท่านลุงท้าวเลยปกติเวลามาก็จะเจอแต่ท่าน
ข้าจะออกมาก็ต่อเมื่อท่านเท้าไม่อยู่
อ๋อ
ถ้าท่านเท้าอยู่ข้าก็อยู่ของข้า ข้าดูแลความปลอดภัยระหว่างที่ท่านเท้าไม่อยู่
ได้ได้ได้โอเค งั้นเดี๋ยวกลับแล้วนะ
อืมไว้เจอกันใหม่
โอเคโอเค
โชคดี
ทุกคนเดี๋ยวออมขอตัวกลับก่อนละกัน น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านลุงท้าวแหละพี่ๆเพราะว่า ท่านเคยเล่าให้ฟังอยู่ ออมเคยมาเจอแหละครั้งหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้วเนาะเห็นเขาบอกว่าเขาจำออมได้ อาจจะ เขาน่าจะรู้อยู่ว่าออมมาแต่ว่าท่านลุงท้าวไม่ให้ออกมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าออมจะเอาของมาเผื่อเขาแล้วกันเนาะเป็นคนป่าที่ท่านลุงท้าวดูแลไว้อยู่นะคะทุกคนน่าจะแอบแอบอยู่แถวนี้แหละตอนออกมาออมก็ไม่เจอเขาเหมือนกันเดี๋ยวออมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวฝาก พี เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ออมด้วยนะคะที่สำคัญใครอยาก support แนะนำไม่กดข้ามโฆษณานะคะพี่ๆใครสนใจสินค้าก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร จดไว้นะจดไว้ stop ไว้ก่อนฟังนะฟังเบอร์โทรโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้าค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้าเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวหนูจะพิมพ์ไว้ใครสนใจผ้ายันของท่านลุงท้าวผ้ายันพ่อปู่หรือน้ำมนต์พ่อปู่รวมถึงกล้วยม้วนของออมนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็ เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวอีกสองวันเราจะเอาผ้ามาถวายกับท่านลุงท้าวนะคะ โอเคค่ะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ